ซิมเทพเน็ตรายปี ปี 2025 มีโปรอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โปรที่ 1 คือซิมเทพเน็ตรายปีของค่าย AIS One Call ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 6 เมก เน็ต 4G 5G ไม่อั้น ไม่ลดสปีด จ่ายเงินครั้งเดียว โปรที่ 2 ซิมเทพทรูความเร็ว 6 เมก เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด จ่ายเงินครั้งเดียวทั้ง 4G 5G สามารถที่จะใช้งานได้ โปรที่ 3 ซิมเทพทอความเร็ว 15 เมก เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด เน็ตเร็วแรง เปิดได้ทั้ง 4G 5G ใส่ตัวเราเตอร์ ใส่มือถือ แท็บเล็ต iPad iPhone ตัวนี้สามารถใช้งานได้ โปร AIS มาราธอนแม็ก ตัวนี้มีจำกัดจำนวนกิก 50 กิก และ 100 กิกต่อเดือน จ่ายเงินครั้งเดียวใช้นาน 12 เดือน ความเร็วอยู่ที่ 15 เมก แล้วแต่พื้นที่นั่นเอง ใส่มือถือ 4G ขึ้น 4G ใส่มือถือ 5G ขึ้น 5G หรือในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi ตัวเราเตอร์ใส่ซิมแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ ต่อในส่วนของกล้องวงจรปิด หรือว่าจะเอาไว้ดูหนังฟังเพลง จ่ายเงินครั้งเดียว ใช้งานนาน 1 ปี ใครที่สนใจซิมเทพแบบนี้สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับ